สวัสดีค่ะเด็กที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับครูอั๋นในกิจกรรมวิทยาศาสตร์กันอีกเช่นเคยค่ะ จากครั้งที่แล้วมีใครจำได้ไหมคะว่า คุณครูอั๋นพาเด็กไปทำการทดลองเรื่องอะไรมา ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย เรื่องแสงและภาพใช่ไหมคะ มีใครได้ทดลองแล้วบ้างคะ สนุกไหมคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมล่ะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ คุณครูอั๋นมีกิจกรรมมาให้เด็กได้ทำการทดลองกันอีกเช่นเคยนะคะ กิจกรรมการทดลองวันนี้ของครูอั๋นนะคะ เป็นการให้เด็กใช้ทักษะการสังเกตด้วยสายตาของเรานี่แหละค่ะ มาใช้ในการเล่นเกมค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ใครกันนะ จะเป็นคนช่างสังเกตค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูเกมที่คุณครูอั๋นนำมาฝากกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ครูอั๋นมีปริศนาคำทายมาทายค่ะ แล้วให้เด็กๆช่วยกันคิดหาคำตอบว่าปริศนาที่ครูอั๋นนำมานั้นคืออะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังปริศนาคำทายของครูอั๋นกันเลยค่ะ ปริศนาคำทายของครูอั๋นมีอยู่ว่า อะไรเอ่ย เปิดได้ อ่านสนุก สีสันสดใส สุขใจเมื่อได้ฟัง อีกครั้งหนึ่งนะคะ อะไรเอ่ย เปิดได้ อ่านสนุก สีสันสดใส สุขใจเมื่อได้ฟัง เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า ปริศนาคำทายของครูอั๋นคืออะไรนะ ลองช่วยกันคิดและหาคำตอบมาให้ครูอั๋นนะคะ อะไรคะ ทีวียังไม่ใช่ค่ะ อะไรนะคะ การ์ตูน อีกนิดเดียวค่ะ ใกล้ถูกแล้วค่ะ หนังสือ ใช่แล้วค่ะหนังสือ แต่เป็นหนังสืออะไรคะ หนังสือนิทาน เก่งมากเลยค่ะคำตอบก็คือหนังสือนิทานนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยดูหนังสือนิทานไหมคะ แล้วที่บ้านของเด็กมีนิทานเรื่องอะไรบ้างเอ่ย นิทานที่เด็กๆชอบชื่อเรื่องว่าอะไรคะ ส่วนนิทานที่ขวัญชอบนะคะ ชื่อเรื่องว่าหนูน้อยหมวกแดงเล่มนี้เลยค่ะ ที่ขวัญชอบหนังสือนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงนะคะ เป็นเพราะว่าเนื้อหานิทานสนุก และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ภาพในเล่มนะคะ สีสันสดใสสวยงาม ถูกใจครูอ่านที่สุดเลยค่ะ เด็กๆเคยสังเกตภาพในนิทานไหมคะว่า แต่ละภาพมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ แตกต่างกันหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ ภาพในนิทานแต่ละภาพจะมีความแตกต่างกัน เป็นไปตามเรื่องราวที่เขากำหนดขึ้นนะคะ วันนี้ครูอ่านมีภาพในนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆต้องลองทายดูนะคะว่าภาพที่ครูอ่านนำมานั้น มาจากนิทานเรื่องอะไร และเป็นตอนที่เท่าไหร่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ครูอ่านมีภาพจากหนังสือนิทานมาให้เด็กๆได้เล่นเกมกันด้วยนะคะ เราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรกมาจากนิทานเรื่องหมีภูกับผองเพื่อนค่ะ เป็นตอนที่เพื่อนของหมีภูก็คือพิกเลตมาหาหมีภูที่บ้านนะคะ เด็กๆคะสองภาพนี้มีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ เราจะมาเป็นคนช่างสังเกตดูซิว่าสองภาพนี้แตกต่างกันตรงไหนบ้าง ครูอ่านบอกให้เลยนะคะว่าสองภาพนี้แตกต่างกันทั้งหมด 5 จุดค่ะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ค่อยๆสังเกตนะ ระหว่างภาพที่1กับภาพที่2อะไรที่แตกต่างกัน เจอหรือยังคะเด็กๆ ทั้งหมด 5 จุดค่ะ มีคนเก่งเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสองภาพนี้แตกต่างกันตรงไหนบ้าง จุดที่1เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตที่เก้าอี้ที่หมีภูยืนอยู่เห็นไหมคะ ใต้เก้าอี้รูปที่1มีขาเก้าอี้ที่กั้นกลางอยู่เห็นไหมคะ แต่ภาพที่2ไม่มีเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปดูจุดที่2นะคะ จุดที่2อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนคะเด็กๆ เจอหรือยังคะ จุดที่สองคือตรงโซฟาที่พิกเลตนั่งเห็นไหมคะ มีดอกไม้สีแดงอยู่ในภาพที่หนึ่งเห็นไหมคะ ส่วนภาพที่สองจะเป็นดอกไม้สีขาวเหลืองเห็นไหมคะ แตกต่างกัน ต่อไปจุดที่สามนะคะเด็กๆ จุดที่สามคืออะไรคะ เจอหรือยังเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ตรงโถน้ำผึ้งใช่ไหมคะ ภาพที่หนึ่งจะมีรูปผึ้งอยู่ แต่ภาพที่สองไม่มีนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปจุดที่สี่ล่ะคะเด็กๆ ตรงไหนเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ผ้าใช่ไหมคะ ผ้าที่แขวนอยู่หลังหมีพูห์ ภาพที่หนึ่งจะมีลายหนึ่งสองอันใช่ไหมคะ แต่ภาพที่สองมีแค่หนึ่งอันเอง เก่งมากๆเลยค่ะ จุดสุดท้ายค่ะเด็กๆ ตรงไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ โถเก็บน้ำผึ้งที่อยู่บนชั้นใช่ไหมคะ ข้างบนจะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษอยู่ แต่ภาพที่สองไม่มีใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้คนเก่งค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ภาพนี้มาจากนิทานเรื่องแม่ไก่ขนปุยค่ะ เป็นตอนที่แม่ไก่พาลูกออกมาเดินเล่นนั่นเองค่ะ เด็กๆคะสังเกตสองภาพนี้สิคะว่ามีความแตกต่างกันกี่จุด สังเกตดีๆนะคะ เจอหรือยังคะเด็กๆครูอ่านบอกใบ้ให้ก็ได้ค่ะว่า แตกต่างกันทั้งหมด 6 จุดค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ทั้งหมด 6 จุดเลย มีคนเก่งเจอจุดที่แตกต่างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคนเก่งตอบถูกเหมือนกับที่ครูอันเฉลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราไปดูจุดแรกกันเลยนะคะเด็กๆ จุดแรกก็คือ ใช่แล้วค่ะ ไข่นั่นเอง ไข่ใบที่สามใบเล็กสุดหายไปใช่ไหมคะ ในภาพที่หนึ่งไข่หายไปหนึ่งใบ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปจุดที่สองนะคะเด็กๆ อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ปีกของลูกเจี๊ยบใช่ไหมคะ ภาพที่หนึ่งเอาปีกลงข้างล่าง แต่ภาพที่สองยกปีกขึ้นข้างบนเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปจุดที่สามนะคะ ตรงไหนคะ อุ้ยมีคนเก่งเจอแล้วด้วยตรงไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตรงเจ้าหมูนอนอยู่ใช่ไหมคะ มีโคลนกระเด็นออกมาในภาพที่หนึ่งเห็นไหมคะสองอันเลย แต่ว่าภาพที่สองโคลนกระเด็นออกมาแค่อันเดียวเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปจุดที่สี่ตรงไหนคะ เจอหรือยังเอ่ย เจอหรือยังคะ เก่งมากเลยค่ะ ประตูบ้านนั่นเอง ภาพที่หนึ่งมีประตูบ้าน แต่ภาพที่สองไม่มีใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพที่ห้าล่ะคะเด็กๆ ตรงไหนคะ เจอหรือยังเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ตรงรั้วใช่ไหมคะ ภาพที่หนึ่งรั้วยาวมากเลย ส่วนภาพที่สองรั้วสั้นใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ จุดสุดท้ายค่ะเด็กๆ ตรงไหนคะ ตรงไหนนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เครื่องบินนั่นเอง ภาพที่หนึ่งมีเครื่องบิน ภาพที่สองไม่มีเครื่องบิน เก่งมากๆเลยค่ะ ขอปรบมือให้คนเก่งหน่อย เรามาดูภาพสุดท้ายกันเลยค่ะเด็กๆ ภาพนี้มาจากนิทานเรื่องความรักของแม่ค่ะ เป็นตอนที่แม่ไก่กำลังอุ้มลูกเจี๊ยบนั่นเองนะคะ ภาพนี้นะคะเด็กๆ มีความแตกต่างกันทั้งหมด 6 จุดค่ะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เรามาเริ่มสังเกตกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ 6 จุดเลยนะ มีคนเก่งเจอแล้วด้วยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 6 จุดมีตรงไหนบ้าง เด็กๆสังเกตดูนะคะ ภาพสองภาพนี้แตกต่างกันตรงไหน จุดแรกเลยค่ะเด็กๆ ไปที่หางของแม่ไก่ค่ะ ภาพที่หนึ่งแม่ไก่มีหางเห็นไหมคะ แต่ภาพที่สองแม่ไก่ไม่มีหางเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปจุดที่สองค่ะเด็กๆ ตรงไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปีกของลูกเจี๊ยบตัวที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ ตัวที่หนึ่งมีปีก แต่ตัวที่สองปีกหายไปหนึ่งข้าง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปจุดที่สามนะคะเด็กๆ ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปีกของแม่ไก่ที่อุ้มใช่ไหมคะ ที่อุ้มลูกเจี๊ยบอยู่ ภาพที่1เป็นสีน้ำตาล แต่ปีกในภาพที่2ที่อุ้มเป็นสีขาวเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปตรงไหนอีกคะเด็กๆ ตรงไหนนะคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตรงหงอนด้านล่างของแม่ไก่ใช่ไหมคะ ภาพที่1มีหงอนสีแดงๆห้อยลงมาแต่ภาพที่2ไม่มีใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปจุดที่5ค่ะ ตรงไหนคะเด็กๆที่5อุ้ยมีคนเก่งเจอแล้วด้วย ตรงไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ด้านนอกกรงแม่ไก่ใช่ไหมคะ ที่มีต้นหญ้าสีเหลืองติด ขอบสีเขียวเห็นไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพที่1ไม่มีนะคะ ภาพที่2มีสีเหลืองอยู่เลย เก่งมากๆเลยค่ะ และจุดสุดท้ายค่ะเด็กๆ ตรงไหนคะ อุ้ยมีคนเก่งเจอแล้วด้วย เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือนาฬิกานั่นเอง ภาพที่1ไม่มีนาฬิกา แต่ภาพที่2มีนาฬิกาแขวนอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ขอปรบมือให้คนเก่งค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆกับเกมที่คุณครูอ่านนำมาให้เด็กๆเล่นค่ะ เกมจับผิดภาพนะคะ เป็นเกมที่ฝึกทักษะทางความคิด ในการเป็นคนช่างสังเกต และจดจำรายละเอียดของภาพค่ะ ซึ่งเป็นทักษะอย่างหนึ่งของวิทยาศาสตร์เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เกมนี้เด็กๆสามารถนำไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กคนไหนสนใจอยากจะเล่นเกมจับผิดภาพเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าเกมจับผิดภาพ ก็จะขึ้นเกมจับผิดภาพเยอะแยะมากมายมาให้เด็กๆเลือกเล่นตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาของครูอั๋นแล้วค่ะ ไว้เจอกับคุณครูอั๋นในกิจกรรมอะไรนั้นต้องติดตามเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูอั๋นขอตัวไปเล่นเกมจับผิดภาพต่อก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ บ๊ายบาย